เอ๊ะ คิวอย่าไปยิง ท่าน
Player standing.
Swarm grenade out.
เอาเลยเอ็มจัดหลัง
Found them.
หลังแตก
30 seconds left.
กันหนึ่ง บอต้องเร่งบอต้องเร่ง
One enemy remaining.
เอ อ
Spike planted.
มันอยู่หนามันอยู่หนา
Placing sentry.
อันตีห่อ
เออ
เขาหัวเขาหัว เฮ้ยได้ด้วยเนี่ยเข้าไปอันตีอ่ะ ชิบหายละเอ็ม เอ็ม เหี้ย
กดปีนะมันกดปีนะยังมันแล้วอ่ะมันกดปี
เออ
โอ้เอโอ้เอ
ได้ปะวะ
เป๊ะ
ได้
เบิ่งมาเลยนี่เบิ่งมาเลยจอกกลางจอก ไปนี่ไปดิเขา
ติดชบตัวนะ
อ้ายกูออก
เฮ้ย
เอา
เหี้ยไอ้เสี่ยววีไอ้สัตว์
เบียดระวังสไนนะเบียด
ได้อยู่ มันคิดว่าถือ เอาอีกอย่างน่ะ
เอียงเนี่ยบักเอียงเนี่ย
Spike planted.
โปโปโป
แค่ปืนโปแล้วเนี่ยโปโป
โปโป
ไม่ยิงไปแล้วไอ้สัส
เดี๋ยวบอกโอ้
โปไอ้สัตว์
เยี่ยมยังเห็นแต่ปืน
ลอย
One enemy remaining.
เอามันเสียไปไหนหรอ
ยาวไอ้ไฟ
มึงนี่โป
เอาวัดกันหนึ่งหนึ่ง โอ้อยู่ว่าทันแล้ว เห็นบอลมาถืออยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยนะ
เฮ้ย
ตาย
เอามา
หลังไอ้โอ
โอ้
ไอ้เหี้ยเห็นแต่สไนแบบลอย
สไลด์ร้อยมันหนาหัวไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะแบบสไลด์มันหนาบ่เห็นตัวไอ้เหี้ย
กูดูว่าผีหลอกไอ้เหี้ย
มันถึงสนายหายหรือเปล่า
มึงเขียนเลย มันเป็นแบบว่ายังถือสไนแบบลอยๆ
วิ่งจะไปฟาดหนาดิเมื่อกี้เนี่ย
ยัง
เห็นแล้วปืนก็โชว์
ว่าอยู่
เฮ้ยไอเบียดยังมีแผนหรอก ไอเบียดว่ามันนี่ปุ๊บแล้วห้องเขาไปจุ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  เอ้ย สุดยอด
ได้บ่
ได้
ได้ไหนกูบอกให้ได้
ไป วอไปไอเบียดเยี่ยมใส่มันนี่
Wall raised.
เอ้ย
เดี๋ยวใส่มันเอง
Spotted B.
Your duty is not over.
บ่เป็นหยังดอก
Spike down B.
มันได้ยินเสียงโดดเว้ย ระวังระวังหลังเด็ดเด็ดเด็ดมันมาน่ะ
เยี่ยมดึกไฟไป
อุ้ย หลังขาบไอ้สัส
โอ้โหยาก เอ็มล้างเขาเลยเอ็ม
Reloading.
เยี่ยมโหดไอเบียด
ยัง คือจังหลบๆจ้ะ
Last player standing.
ว่าบ่ได้ตีแล้วล่ะ
ระวังหนีอะตัน
หลัง
10 seconds left.
โอ้
Last player standing.
ข้างบนตั้นข้างบน
โอ้ เกมสู้
ไม่ได้เล่นเลย
ยิงสู้กันบักโดนนี่ ยิงมาถึง
รับเหมามันเร็วอะไร
มึงอัปเดตไดเวอร์ยังไง
สวย
จบเลยจบเลย
Rotating. Okay.
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
Spike down A.
โอ้ยแม่นจังวะไอ้สัตว์หัวกูแตกตลอดเลยข้างบนสองตัวข้างบนสองตัว
โอ้โหนี่ถึงอยู่
ใส่หน้ากากกันได้
One enemy remaining.
แล้ว
โอ้โห
นี่ Look me bro, it's my reflex.
ทันวะ
เอาคนไทยดีกว่า
เอาได้ยี่บ่
ไทยดีกว่า
อุ้ยยังไม่ได้วอร์มเลยผมไม่น่าดื้อมาเล่นเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออคนไทยนี่หว่า
แค่นี้เอง
ยูฟลุกยูฟลุกกับบ้าง
ฟุกฟุกฟุกคนไทยนี่หว่า เบากันจนจะจบเกมเออคนไทยนี่หว่า
เด็กน้อยบ่
เจ้าของร้านเกมเลยไอ้ตันบลู
มาเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมมอสโดดได้ไหม
แล้ว
ตามหน่อยตามหน่อยฮัลโหลเข้ามาแล้ว
back site back site วางวางเลยวางเลย
เข้าหลังเข้า
เอาวอลลงดิวอลลงดิเฮียวอลใครเนี่ยลงหน่อยเร็ว
เอาลงแล้ว
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
มันเอลโบกันแรง
ซีที
มันมองบ่เห็นเอาลงแน่ลูกพี่
ล้อมออกมาที่พี่
นี่
เนี่ยมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันเข้ามาแล้วเฮ้ยเนี่ย
หลังนะหลังนะหลังนะ
Enemy remaining.
อุ้ยเบสปล่อยเอ็มตายเนาะ
โอ้ย
Last player standing.
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยสัตว์
One shot one kill.
ล็อกคอเหมือน Free Fire เลยเมื่อกี้
โอ้